ซึ่งเกมนี้ก่อนเกมอิชิเองเลยไม่ฝืนเลยนะฮะ ใช้กองหน้าอาชีพจัดเป็นเสด็จผู้เล่นตัวจริงเลยนั่นก็คือเจ้าต้นธีรศักดิ์นะฮะแล้วก็เจ้าต้นเองก็ตอบแทนความไว้วางใจครับคุณผู้ชม กดแฮตทริกซะเลยในเกมนี้นะครับซึ่งไต้หวันเกมนี้ก็แตกต่างจากเกมแรกที่เขามาเยือนที่ราชมัง เขาเองก็เปิดแรกแหละนะครับเพราะว่าเล่นในบ้านด้วยอะไรด้วยนะครับไม่เหมือนนัดที่แล้วที่ตั้งรับลึกแล้วก็ จอดรถบัสอยู่หน้าโกตัวเองนะครับเตะทิ้งเตะทิ้งอย่างเดียวเกมนี้มันก็มีช่องโหว่ให้เห็นแล้วก็เจาะได้ง่ายหน่อยทำให้สกอร์มันออกมามโหฬารแบบนี้นะครับนอกจากเจ้าต้นธีรศักดิ์ที่โดดเด่นเนี่ยผมว่าอีกคนหนึ่งที่ยอดเยี่ยมในเกมนี้เลยครับคุณผู้ชมก็คือสุภโชคสารชาติทำแฮตทริกแอสซิสต์ด้วยในเกมนี้นะครับแล้วก็ยิงไป1ด้วย ก็เรียกว่าระเบิดฟอร์มเลยแหละ ก็เรียกว่าระเบิดฟอร์มเลยแหละแล้วก็โชว์ให้เห็นเลยว่า คลาสฟุตบอลของเจ้าเช็คเองเนี่ยพอจะเห็นอนาคตได้หน่อยนะครับว่า วันไหนที่เจ้าเจไม่อยู่แล้วเนี่ยนะฮะก็จะมีเจ้าเช็คเนี่ยแหละครับที่จะช่วยแบกทีมได้นั่นเองนะครับ อีกหนึ่งคนที่ผมก็มองว่าโอเคเลยแล้วก็แจ้งเกิดได้แล้วนั่นก็คือเสกสรรราตรีนะครับ ถือว่าน้องเขาเองเนี่ยโอ้โหพัฒนาฝีเท้าได้ยอดเยี่ยมจริงๆกับในระยะหลังนะแล้วก็ ลงเล่นเป็นตัวสำรองตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วก็ทำได้ดีด้วยในการที่จะ ขยับหาพื้นที่ในการเข้าทำประตูนะครับเป็นกองกลางที่ทีมชาติไทยตามหาอยู่แหละนะครับสไตล์นี้นะครับที่เป็นสไตล์รุ่นใหม่สามารถที่จะเป็นมิดฟิลด์ได้แล้วก็ไปทำประตูได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับก็ทุกคนเนี่ยมาตรฐานดีแหละผมขอชื่นชมนะวันไหนเล่นดีผมก็ชมนะครับวันไหนที่เล่นหลุดทรงเล่นแย่ก็ต้องโดนวิจารณ์เป็นเรื่องปกตินะฮะแต่เกมนี้ภาพรวมๆก็ไม่มีอะไรให้ติเตียนนะฮะทุกคนก็ทำได้ดีซึ่งก็นานมากแล้วนะที่อิชิเองเนี่ยไม่โดนด่ามากนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันก็เป็น2เกมที่บังคับชนะแหละเพราะว่า ด้วยอันดับโลกที่เราเหนือกว่าเขานะครับ มาตรฐานฟุตบอลของเราที่เหนือกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ต้อง6แต้มเต็มไม่มีทางเลือกอื่น เพื่อที่จะกดดันทั้งเติร์กเมนิสถานรวมถึงศรีลังกาด้วยนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีแหละผ่านความกดดันไปได้ครับกับ2เกมที่เรามองว่าควรจะต้อง6แต้มสถานเดียวเท่านั้นนะครับ อิชิก็โล่งไปนะครับพูดอย่างนั้นเลย โล่งไป1เปลาะแหละนะครับแต่ว่ายังไม่จบนะเหลืออีก2นัดคุณผู้ชมที่จะต้องดวลกับ ทางศรีลังกาแล้วก็เจอกับเติร์กเมนิสถานเป็น2ทีมที่ตัวแปรสำคัญในสายนี้นะครับส่วนผลอีกคู่หนึ่งเนี่ยโอ้โหเติร์กเมนิสถานก็เอาคืนนะครับเอาชนะศรีลังกาไปได้2-1ก็เท่ากับว่า ดูทรงและเราเองก็น่าจะวัดกับเติร์กในนัดสุดท้ายแหละนะครับตอนนี้มี9แต้มเท่ากันเหลืออีก2นัด แต่ขออย่างเดียวเลยครับคุณผู้ชม เราอย่าไปพลาดกับศรีลังกาแล้วกันนะ